สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เวลาเที่ยงแล้วนะครับ วันนี้ปัญญาเอาข้าวไปส่งพนักงานก่อสร้างที่ไซต์งานก่อสร้างในสนามบินนะครับ ปัญญาก็ได้แวะ เซเว่นอีเลฟเว่นในประเทศไต้หวัน แล้วเรามาดูกันนะว่าในนี้มีขนมอะไร ไม่ต้องบอกว่าเซเว่นที่ไต้หวันเนี่ยไม่เหมือนกับที่บ้านเรานะ ไม่เหมือนกับที่ประเทศไทยนะ นี่หนึ่งเลย คือใบเสร็จนะครับ นี่คือใบเสร็จของ เซเว่นอีเลฟเว่นที่ประเทศไต้หวันนะครับ แต่ว่า เหมือนมีให้กรอกชื่อกรอกอะไรอ่ะ มันจะได้รางวัลอะไรไหมอ่ะ เพื่อนๆ เอ่อใครรู้ช่วยคอมเมนต์ให้หน่อยนะว่าเนี่ยเราไปแลกอะไรได้บ้าง ตอนที่ปัญญาอยู่ประเทศไทยอ่ะ มีเพื่อนๆบอกมาว่าเนี่ยใบเสร็จของเซเว่นอย่าทิ้งนะ มันลุ้นรางวัลลุ้นลุ้นหวยลุ้นอะไรได้ ลุ้นยังไงอ่ะ บอกหน่อยนะ ใครรู้บอกหน่อยนะครับ ได้สองใบแล้วเมื่อวานใบหนึ่ง คือต้องบอกว่าเมื่อวานน่ะ เมื่อวานใช้เงินไปสามร้อยสิบเหรียญนะครับ นี่ สามร้อยสิบเหรียญ ส่วนวันนี้ใช้ไป สองร้อยยี่สิบเอ็ดเหรียญนะครับ แต่เก็บไว้ก่อนเป็นที่ระลึก เพราะว่าสองใบแรกในไต้หวัน มาอยู่ไต้หวันมาเดือนกว่าสองเดือนละ เพิ่งได้ไปเซเว่นสองครั้ง นี่เรามาลุ้นขนมกันว่ามีอะไร แต่ถุงนี้เสียเงินซื้อนะถุงใบเนี้ยไม่ได้ฟรีนะ นี่หนึ่งเป็นขนมคุกกี้แสนอร่อย นี่ห่อละเท่าไหร่ไม่รู้เลยหยิบมาสองห่อ น่ารักนะ มันดูน่าทานมากเลยแบบเยิ้มๆแบบไส้เยิ้มๆ น่าทานคงอร่อยอ่ะ อันนี้นะคะเป็นขนมอย่างแรก อย่างที่สองก็เป็นอะไรอ่ะ Double Cheese Brand นะคะ เป็นขนมปัง อย่าชอบทานขนมปังในเซเว่น อะไรก็ชอบหมด ยิ่งมา มาประเทศไต้หวันนะ ขนมปังน่าทาน น่าทาน เราก็แบบน่ารัก น่ารัก เมื่อวานซื้อมาอันนึงแบบเนี้ย อร่อย วันนี้ซื้ออีก เท่าไหร่ไม่รู้อะ ราคาไม่รู้อะ เราก็ซื้อมา แล้วก็จ่ายเงินไป ก็ซื้อมาก็ซื้อมาก่อน แต่ซื้อมาสองอันเลย นี่ราคาปะห้าสิบห้าบาทเหรอ ห้าสิบห้าเหรียญเหรอ ใช่ปะเพื่อนๆ ใครรู้บอกหน่อยนะเนี่ยเขียวๆเนี่ย เขาเขียนว่าห้าสิบห้าน่ะห้าสิบห้าเหรียญคือราคาใช่ไหม ถ้าราคาห้าสิบห้านี่คือ โอ้โห เรากินของแพงแล้วเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก ก็มันน่ากินก็เลยซื้อ แล้วก็ขนมอันนี้ขนมปังอีกแล้ว นี่ราคาเท่าไหร่อ่ะ ยี่สิบสี่เหรียญเหรอ เฮ้ย ไม่แพงนะ เนี่ย เนี่ย ราคาอยู่ตรงเนี้ยยี่สิบสี่เหรียญเนี่ย เห็นปะ อันนี้ไม่รู้ว่าอร่อยไหม แต่ต้องน่า น่าทานแล้วก็ต้องอร่อยแน่ๆแหละ ส่วนนี้อย่างสุดท้ายเป็นพาย พายอะไรก็ไม่รู้ว่าแต่มันน่าทานชะมัดเลยอ่ะ ไส้อะไรไม่รู้ซื้อแบบ ซื้อมาแล้วมาลุ้นเอาว่าจะได้ไส้อะไรไง นี่ก็คือขนมของวันนี้นะ นี่นี่นี่ ขนมเยอะมากเลย นี่สองห่อ ปัญญาว่ามันห่อละเท่าไหร่ไม่ไม่รู้อ่ะปัญญาว่าประมาณสี่ห้าสิบบาทแหละสี่ห้าสิบเหรียญไต้หวันนั่นแหละ เพราะว่ามันเนี่ยมันอันเนี้ยหกอันเนี้ย หกอันเนี้ย ราคาสองร้อยสิบเหรียญนะครับสองร้อยยี่สิบเอ็ดเหรียญนะครับเพราะว่าแล้วมีราคาถุงด้วยนะไม่รู้ถุงราคากี่เท่าไหร่นะฮะแต่ว่าวันนี้มีขนมกินเยอะแยะมากมาย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ข้างล่างให้ด้วยนะกดด้วยนะแล้วกดกระดิ่งตุ้งติ้งตุ้งติ้งให้ด้วยนะ สำหรับวันนี้ก็ไปยาก็ไปก่อนนะคะเป็นคลิปรีวิวขนมแบบว่าเออตื่นเต้นอ่ะได้ไปเซเว่นที่ประเทศไต้หวันแล้วอ่ะได้ออกไปเห็นข้างนอกแล้วอ่ะ บ๊ายบาย <laughs>